อ่ะหวัดดีนะฮะ วันนี้เราจะมาเจอกับเกม เอ่อ เกมอะไรนะ What the fuck
หลบหลีก Evade.
What the fuck ทำไมทำไมเอ่อมันเป็น Evade ล่ะถ้ามันเป็นทำไมอันนี้มันเป็น
Evade.
What แต่นี่มันอะไรนี่มันแปลว่า
หลบหลีก
หลบหลีกโอเค เอาละเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะก่อนทุกคนไม่ต้องไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวนะ เฮ้ย มาเข้ามาเลยเหรอ โอ้โหโคตรลื่นโคตรลื่นโอ้โหลื่นมากลื่นมากลื่นมากโอ้ เฮ้ยทุกคน โอ้โหโคตรลื่นเลย นี่ไง ไปแล้ว นี่เป็นเรือสำราญเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยมีคนตายเหรอ เอ้ยเอ้ยมันมา มันมา มันมา
Run.
เออมันมาแล้ว โอ้โห สั่นเลยนะฮะ มันตามมาแล้วเหรอ ไอ้ไงมันอยู่นู้นอ่ะทุกคน อยู่นั่นอ่ะอยู่นู้นอ่ะ ว่า โอ้โห เสียชีวิต นะฮะ โอ้เนี่ยคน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 ด้วยนะฮะ เอียง ท่อเหล็ก ท่อเหล็กด้วยอ่ะไม่เคยเห็นไอ้ท่อเหล็ก ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อช่วง ฮะ จะเสียชีวิตเหรอ ช่างมันไม่ได้หรอก สภาพขนส่งทั่วโลก มันเหมือนนี่เกมอะไรนะที่มันขึ้นด้วยตัวจีอ่ะ อืม ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ แกแกอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ เอาตัวล้อสามที แล้วแบบเดิมด้วยนะ ด่านเดิมด้วยเออ ทุกคนนั้นมันที่เราไปดูนู้นแล้วมันมีสวรรค์ออกมานั่นไง มีปีศาจอยู่นู้น ดังนั้นถ้าเกิดเราอยู่นี้มันจะมาไม่ได้ ใครวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนี้เอ็มมาเต้นอีก โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ตัวมา ตัวมันมา มันมา อีเซอร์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  อีเซอร์เซอร์เซอร์ มันจะมาแล้วไหม โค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  โอ้โห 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 มันมา มันมา
Hi.
มันมา
Run.
โอ้โห ทำไมเนี่ยหัวล้าน ช่วยด้วย ดิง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  อ่ะเดี๋ยวเรา ดูเมนูดีกว่า นะ เราไปชมกันดีกว่าโอ้โหไม่ตัววิ่งโอ้โหคนนี้คือ หน้ารถถังเลยนะฮะ แล้วโอ้ย อันเป็นการตัดต่อที่ผิดพลาดไปนะฮะแต่ก็ต้องขออภัยด้วยฮะโอ้ อือหือ คนไม่ช่วยนะ ดิงดิดิงปลดปล่อยคือ ปลดปล่อยคืออะไรอ่ะ โอ้โห เหมือนแบบคนเขาอุ้มไปแล้วอีกตัวนั้นมันมันเหมือนเห็นเห็นเป้าหมายมันก็เลยวิ่งตามมาพอปล่อยมันก็มารวบทั้งสองคนเลย เป็นอย่างนี้เอง มีงานมีคนเอาอะไรเขาเอาอะไรไปอ่ะ โอ้โหโหโห โอ้ จะอัดคลิปจะสิบนาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบแปดนะฮะอ่านอัดช้านิดนึง เพิ่งดูกบเล่นหลามแล้ว ได้คอนเทนต์ตามเขาขึ้นมาเลยก็เลยอัดอันนี้นะ ไอคนที่ไม่ค่อยชอบอัดคลิป เพราะว่าอยากหาเงินนะ โดยการทำช่อง YouTube ด้วยแหละ คอมไม่ใช่ของแม่เพราะว่าเห็นว่ามันมี Adobe Premiere Pro ก็เลยให้แม่ใช้คอมของ ของตาอูอ่ะ ตู มันมันมืดอ่ะ อ๋อตอนคืน โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหมันใส่อะไรใส่ตูดให้ดูด้วยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร อะไรมันใส่ตูดให้ดูด้วยเหรอ ตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าเก้าจะสองทุ่มแล้วนะอีกหนึ่งนาทีก็จะสองทุ่ม อะไรกันแล้วซุ่มซ่อน โย โย่ what the fuck ตอนนี้สองทุ่ม แล้วนะฮะ เสียงอะไรอะ เอาปากกาล่วงโอ้ก็ว่าเสียงอะไร โอ้โหยังเป็นมีอีกโอ้โหตั้งสองคนเลย เห็นว่าให้คนเต้นแบบนี้หนึ่งนาทีขอจบคลิปไปเพียงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดเซตปิดปิดซี่มันเหนือที จะจะเป็นวิแล้วนะ ไม่จะปิดคลิปอะ ว้า เฮ้ย คนที่เดินแล้วขณะที่เต้นอ้าวคนที่เต้นอีกโอ้อ๋อพี่ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่นั่งรถถังไงโอ้โหนี่ไงเขามีรถถัง เนี่ยตอนคืน Evade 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 นะฮะ อ้าวมาที่เสียชีวิตเฉยๆเลยอะ อะไร อะไรอะ ข้างล่าง แล้วมาเอ้ย เอ้ย ไม่โอ้โหนี่คือลังลังดำอ่ะ เฮ้ย คุณ กดจีอ่ะ คือเกือบล่วงไปแล้วนะ เอาเฮ้ย ยังไม่ทันได้ลงไปเลย เอ้าอ๋อเสียชีวิตตอนนั้นตอนนี้เราอะ ไหนนี่ไงเราน่ะ อะไรพฤษภาคม ไม่รู้อ่ะเคยใช้ตามเขาแล้วกัน คือสายที่แห้งแล้ง สร้างโดยออสเตอร์ด็อกและ บีชอปเพลทสักอย่างไม่รู้ เสียงเครื่อง โห ไม่กินเหงื่อแตกนะ อืมไม่ตกใจ ไอ้บ้าเดี๋ยวมันแสง เฮ้ยอย่าตกไป นี่ไงมันมาแล้ว is one bob นี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าย อ้า เออขอบคุณมากเพื่อน โอ้โหไม่โคตรไวอ่ะ เอาแล้ว โอ้ย ทางลับเหรอ มลอากาศ อะไรเขาถืออะไรที่เราเห็นอีกอันนั้นเขาถืออะไร คืออะไรอ่ะ คือคืออะไรอ่ะ เออขอขอไปใจเข้าใจเข้าใจเออเออ ทัดหน้าเลยไปดิ เอ้าแล้วเขาได้ยินด้วยเหรอ เขาได้ยินด้วยเหรอ ไปดูแล้ว ยิงบอลกลางอากาศ วัตถุประสงค์ทัวร์สำหรับการขนส่งนะฮะ ไป กำลังโอ้โหกำลังส่งพักอยู่เลย มันมาเฉย โอ้โห ถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยคือจบคลิปนะอัดแค่สิบห้าทีเองเหรอ ต้องอัดไปครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดคลิปยาวมันจะลงไม่ได้ เอิ่ม เฮ้ยเอาไม่มี ล่วง เอา เอาเรื่องโอ้ล่วง เลือไปฮะอ้าวเฮ้ยนี่ไงบนมาเพื่อนโอ้โหโหไปไปถ่ายอยู่นี่เลย ไม่ไม่ได้อัดคลิป ไออัดคลิปต่อแล้ว หออากาศหออากาศขึ้นเร็วขึ้นเร็วไม่อยากขึ้น อืม โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ